ผมวันนี้ผมพาทุกคนมาดูฟาร์มปูไข่ของปูนี่บังเลี้ยงมาใช้เวลากี่เดือนนะนี่บัง แบบนี้นี่
อืม
ในตะกร้านี่
อืม
อ๋อ
ต้องให้มันสมบูรณ์เต็มที่ถึงมันจะไกล
มามา มันจะคอย
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผม Nachew Channel นะครับ วันนี้เนี่ยทุกคนอาจจะงงว่าผมยืนอยู่กับใครครับ วันนี้ผมได้รับเกียรติจากเจ้าของฟาร์มนะครับฟาร์มอะไรนี่บังเกี่ยวฟาร์มอะไร
อืมปรีชาฟาร์ม
ปรีชาฟาร์มครับปรีชาฟาร์มนี่เขาเขาเขาเลี้ยงอะไรบ้าง
อ่า นี่เลี้ยงเลี้ยงปูปูปูไข่
ครับผมวันนี้ผมพาทุกคนมาดูฟาร์มปูไข่ของปรีชาฟาร์มที่อยู่ที่ บ้านทับปูดอะไรนะบางวันนั้น <laughs> มาเลยนะ
หัวชมพู
อ๋อวัวชมพู <laughs> เออบ้าจำไม่ได้ดิ
ใจหาย
ปกติที่ทุกคนเคยเห็นเนี่ยก็คือเวลาเราดูเนี่ยเวลาเขาเลี้ยงปูเนี่ยเลี้ยงในกระชังเนี่ยหรือเลี้ยงในเลี้ยงในเขาเรียกว่าอะไร ในใน
ในโบ
ในบ่อมันจะเป็นในบ่อใช่ไหมครับ
ครับ
แต่อันนี้ เราไม่ใช่แบบนั้นครับแบบนั้นถือว่าเดิมๆมันธรรมดาไปสำหรับบางเหรนครับ วันนี้เรามาดูวิธีการเลี้ยงของบ่อปรีชาฟาร์มกันดีกว่าเลี้ยงแบบไหนครับ พาไปเลยได้ไหมบ้าง
พาไปดูเลย
อ่าพาไปดูเลยครับ <laughs> ปูนี่บังเลี้ยงมาใช้เวลากี่เดือนนะนี่บัง
ประมาณสี่ห้าสิบวันครับ
ใช้ทุกวันเหรอ
ครับ
ทุกคนครับนี่คือให้ดูก่อนนะครับนี่คือเราไม่ได้เลี้ยงในบ่อนะครับ เราเลี้ยงในเขาเรียกเลี้ยงในแบบ
ตะกา
แบบนี้นี่
อืม
ฮะ
ในตะกร้านี่
อืม
อุ่มโดนเลย
ในกรงในกรงเลี้ยงในกรง
อ๋อหนึ่งสิ
ครับ
เข้าใจไอ้นี่
ใช่แล้วครับป่ะ
ใช่อะไรคือ
ใจพายาง
ผ้ายางผ้ายาง อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็ทำเป็นชั้นเหมือนคอนโด อันนี้เขาเรียกคอนโดไหมวะคอนโดใช่ไหม
ครับครับคอนโดครับ
ปูปูคอนโดปูคอนโด
เราจะคุยใต้นะครับคลิปนี้นะครับอันนี้ก็เรียกคอนโดใช่ไหมบัง
Okay.
ครับครับ
คือนี่มีมีกี่ชั้นบัง
มีสามจานสองจาน
สองชั้น
ครับสองจาน
ชั้นบนเราไว้แล้วชั้นบน
สันผลเมื่อก่อนที่ทำกันซึ่งมัน
สูงแรง
สูงแรง
ถึงเราไม่ไว้กับเพื่อนเวลาเราให้อาหารที่เราต้องปรับไปดีใช่ไหม
สูงแรงซึ่งก็เออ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 มันมัน อะไรหลดมาอย่างเรือสองจาน
อ๋อคือนี่ปูนี่คือเราไว้ เราเอามาตัวตอนไหนได้ตอนบังเอามาตัวตอนไหนได้บัง
นี่ปูตัวเท่านี้เลย
เอาตัวตอนนี้แล้ว
ครับเอามาคุ้นนั่นก็ยังเลยคือปูตัวเท่านี้เลยนี่เลย
อ๋อคือคือนี่ทำเป็นคือฟาร์มปูไข่เลย
ครับครับทำปูเคย
อ๋อ
อ๋อสำหรับใครโดยเฉพาะเลยป่ะ
ทำเคยเลยครับผม
อ๋อ
คือวิธีการทำให้มันเป็นปูไข่นี่ทำเบื่อป่ะ
เล่ตัวเมีย ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องทำเลย
คืออะไรแต่เป็นตัวเมีย
จัดจัดจัดเจนเนี่ย
ให้เป็นตัวเมียเป็นตัวเมีย
ถึงถึงเราเราทำเบื่อมันไข่อยู่แล้วไหมหรือว่าเรามันทำเบื่อมันไข่
เราก็ห้ามเลี้ยงมันกินอาหารสมบูรณ์
มัน
อืม
อ๋อ
คือว่าสิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สามสิบเปอร์เซ็นต์วันนั้น
ห้ามกิน คือเอาจำว่าหัวคือเอาหัวมาคุ้นเลยมันนะ
อ๋อ
อ่าครับ
คุ้นมันก็มันคอย
อ๋อคือต้องต้องไงต้องต้องไงต้องไงมันสมบูรณ์เต็มที่
ครับให้สมบูรณ์เต็มที่สมบูรณ์
อ๋
อ่าต้อง
เต็มที่
อ
ให้มันสมบูรณ์เต็มที่ถึงมันจะไกล
มันจะคอย
ถึงถึงในนี่มันมีกี่กี่กี่บ่อได้บางกี่ตะกร้าได้บางนี่
อ๋อ
ประมาณที่เราเรียกกรง
โอ้สิเหลือว่ากลองเลย
ครับครับ
ก็คือกลองละหนึ่งตัว
กรงละหนึ่งตัว
ถึงอันนี้เดี๋ยวใช้อยู่สามตัวใช่ตัวนี้มันเบื่อบาง
ปูเนื้อ
นั่นปูโพ
ปูเนื้อนี่ปูโพนี่
อ๋อปูเนื้อนี่คือปูโพ
ปูครับ
อ๋อการถึงวิธีการเลี้ยงเลี้ยงมันเบื่อบ้างก็คือ
เดี๋ยวเนี่ยแหละเดี๋ยว
นอกจากเราใส่น้ำไปปานนี้แล้วถึงเราต้องให้ออกซิเจนมันเบื่อบ้าง
เอ้ยรู้เจ้าเด็กนะเด็กเปล่า ใช่ใช่ระบบน้ำเวียน ออกซิเจนมันมาออกซินี่นี่คือนี่คือออกซิเจน
อ๋อนี่นี่นี่
มันคือออกซิเจน
อ๋อ อ๋อเรียกกับออกซิเจน
อ๋อนี่คือ
ครับครับครับมา ระบบน้ำเวียนเวียนไล่ไล่ดูเลยก็ขึ้นไล่ไล่ขึ้นลบมา
อ๋อก็คือดูดจากข้างล่างขึ้นข้างบน
รู้จากนี่ครับรู้จักข้างข้างรู้จักในอ่างงานนะรู้จักอ่างงานขึ้นมาบน
อ๋อเรียงตรงนี้สิ
ถึงกัน ก็มา โอ้โห เนี่ยก็มันก็มันลงลบมาทางนี้ล่ะลงไปอ่างงานก็อ่างปั๊มก็ดูขึ้นลบมาต่อ
อ๋อ อ๋อนี่คือมันลงทางนี้จริง
ครับครับลงมาในอ่างงาน
อ๋อนี่คือลงจากนี่
น้ำลงในอ่างนี่
ครับ
ถึงอันนี้ในอ่างนี่
ซึ่งปั๊มปั๊มตัวลงในอ่างงานกันเลยไปอ่างนูถึงกับปั๊มตัวดูดขึ้นลบ
อ๋อมีปั๊ม อ๋อคือลงมาจากนี่คราวนี้ถึงไปนี่
ครับ ครับ ไปครับ
ถึงปั๊มอยู่ในนี้ดูดขึ้นมาข้างบนนี่
ครับ ดูข้างบน
ถึงน้ำข้างบนนี้ก็จะเป็น
ครับ
ไหลจากนี้ถึงไหลไปลงทางโน
เลยลงจากเลยลงเลยลงจากหลางกันลงมามาอยู่ตรงนี้กันเลยลงลบมาหลัง
อ๋อคือเป็นระบบเหมือนน้ำหมุนเวียนเนาะอ๋อ
น้ำน้ำเวียนน้ำเวียนน้ำเวียน
ถ้าถ้าทำมันนี่แสดงว่าปลาไอ้ปูมันใหญ่เร็วอย่างไรบ้าง
ปูเราไม่ใช่เลี้ยงปูให้เรากราบเราเลี้ยงปูเคยยัง
อย่างเดียวเลยประมาณกี่วันได้บางเลี้ยง
ไอ้นู่นตีในรีบมันก็เลี้ยงก็เลี้ยงปูปูกับโอนไม่ละไอ้ก็อยาก
ปูนิ่มฮะปูนิ่มปูนิ่มทำได้กันแล้วปูนิ่มนี่เราเคยทำกันปูนิ่ม
อ่าใช่ครับ
อ๋อ
ทำใน
มันทำยากไว้นี่ไหมบัง
ทำ ก็ไม่ไม่อยากกันนะแต่ว่ามันต้องต้องต้องน้ำต้องมุ่งน้ำให้ความเข้มมันมา
ไอ้มันเอ็มมันหรอกครับ อ๋อถึง
มันหลอกหลอกกลับไม่ได้เรา
อ๋อถึงนี่น้ำต้องเป็นน้ำเค็มเหรอ
ครับน้ำเข้ม
อ๋อ
น้ำเข้ม เลี้ยงอยู่น้ำยี่สิบยี่สิบความเข้มยี่สิบยี่ห้า
อืม ยี่สิบความเค็มก็ถือว่าเยอะนะ ถึงปูนี่เยอะอยู่เหมือนกันถึงบางให้อาหารนี่ให้อาหารในอะไรบ้าง
ให้ปลาปลา ปลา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 ทับบง
ปะ ตอนนี้ให้ไปแล้ว
ให้ต้นเย็น
อ๋อให้ตอนเย็นวันละมื้อ
วันละมื้อ
อ๋อคือใช้ไปในรูนี้เลยเหรอ
ครับครับ
อย่ายิ้มอย่ายิ้มเรียกว่ามันกีบ
ใช่ อันนี้ที่ที่พูกเนี่ยคือคือปูปูเคยเลยปูมันเคยเลย
ถึง อ๋อ
ใจเหล็กเลยอ่ะ
เปิดเปิดออกมาเลยได้ไหมบางว่าเวลาเราเลี้ยวเป็นปูมันไข่นี่อยู่บนปลือ
ได้ เออ สอยเลยมาเย็นมันก็อยู่ในดองแต่ว่ารัวมันค่อยเลย
แต่เรารู้เรารู้ใช่ไหมวิธีการสังเกตอ๋อหรือวิธีการสังเกตนี่นะ
ครับ
จะไม่บางบางบางเส้นบอกว่าเขาเขาก็จ่ายไปใช้
แล้ววิธี
ใจไว้ใช้ซอง
อ๋อจะไปใช้ซองเหรอ
จ่ายไปใช้
ซอง
ต้องเลยกลางคืนเหมือนกันนั่นบอก
ต้องเล่นในเทมือ
ต้องจ่ายต้องจ่ายวิชา
อ๋อ
ถ้าถ้าชื่อว่าเกะเกะเกะตรง
เท่กันดีเหรอ
เกะตรงนี้ก็ได้เห็นกันถ้าคุณตาดีๆอืม
อ๋อจริงที่มันอะไรกันนะ
อืมเกะดอง อันนั้นมันจะเป็นที่แดงที่แดงในในนี้
อ๋อที่แดงส้มๆมันเหรอ
ครับครับครับอันนั้นคือเคยมัน
อ๋อ
อ๋อ
ไม่เคยรอบนี้
เคยพูดถึงว่าเคยมันลืมกันนะแต่ว่ามันเพียงแต่เป็นตัวเอียดใช่ไหมตัวนี้
ครับครับ
คือถ้าเอามาเลี้ยงคือต้องเลือกเป็นตัวเมียอย่างเดียวเลย
เลือกเป็นตัวแม่อย่างเดียว
ถ้าเป็นปูโพนปุ๊บก็คือเราจะกลายเป็นปูเนื้อปะนั่นหรือเปล่า
ครับครับ
อ๋อ เออเนาะซึ่งมันอยู่บนนี้ก็
อืม
ขี้วันใดบางวันมันอีกใครนี่เราเรามาเลี้ยง
มันใจมันเลยไปจากที่การเปอร์เซ็นต์มาจากที่ถ้าไม่มีเลยถ้าไม่มีไม่มีเปอร์เซ็นต์ไม่เชื่อเลยนะคือประมาณสองเดือน
อ๋อ
อืมประมาณสองเดือนอืม
ก็นานอยู่นะ
ก็นานอยู่เหมือนกันก็
อืม
นานอยู่ต้องเดือน
อืม
คือถ้าไม่มีเชื้อเลยนี่สองเดือน
อืมสองเดือน
แต่ถ้าเกิดเรามีเชื้อมามั่งแล้ว
ก็มันนั่นเลยสามสี่สิบวันที่ห้าสิบวัน
อ๋อ
เปอร์เซ็นต์มันมันบกบกจัดไม่ได้ซึ่งไงเราเบงเป็นลบเป็นลบมาคือถ้าถ้าเชื้อมาก็คือไหวไหวเองไม่มีเชื้อไหวเองเวลาเราขายมันไม่ลำบากเลย
อืมถึงแบบข้างหลังนี่แต่ยังมีเชื้อ
แต่นี่ประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์อย่างนี้
อ๋ออันนี้มีเชื้อประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับครับ
อันนี้เราขึ้นมานานหรือไม่บ้าง
ไม่นานที่
ไม่นานที่
ไม่นานที่เพราะว่ามันเพราะว่ามันตัวมันของมันมาจากนี่ประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์นะ
อืม
มันก็เลี้ยงไว้ประมาณ สามสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคือขายได้เลี้ยงไม่นานนะแบบมันแบบมันมาจากนี่เฮามือเฮาสิบเปอร์เซ็นต์นะ
อ๋อ
อ๋อ
มาจากเรือคือมันอีกมันเคยมาแล้วนี่นะมันเคยมาแล้วถึงเอามาตั้งให้มันเคยมันเต็มนี่นะ
มันเคยมาแล้วมันเคยมาแล้ว เคยมันติดมา
อ๋อ อ๋อถึงเราต้องรับซื้อจากชาวบ้านอีกที่หนึ่งก็เป็นเรือบางเบือ
ครับครับมันซื้อจากชาวบ้าน
แบบชาวบ้านแบบคนนี้แบบชาวบ้านแบบเนี้ย
อืมชาวบ้านแบบนั้น
คนไหนคนไหนคนนั้น
<laughs>
อันนี้ตัวเอียดนะตัว
ตัวเอียแต่มันไข่แดง
ตัวแต่เคยแล้วนะไอ้พวกนี้ตัวเยอะๆอยู่นะพูดถึงนะ
ไข่แดง โอ้ ครับครับ
ซึ่งปลูกไข่นี่โลต่อได้ได้บางปลูกไข่นี่
ขายอยู่ใจไง ที่หาสิ ใจเล็กอันที่หรอกมันเรียนมันใส่ที่ต้องกำขึ้นก็คือใส่คือใส่ใหญ่
ไอ้ อ่าใส่ใส่เป็นเนี่ยใส่นี่ใส่เนี่ยซึ่งใส่ อ๋อคือน้ำหนักตัวต้องกำขึ้นอ๋อ
นะครับครับ มันคือใส่ใหญ่ถ้าถ้ากำขึ้นไปถึงต้องกำมันคือใส่เล็ก
อ๋อคือ
อืม คืออย่างเด็กอยู่เลยใช่เลย
อืมอืม
ไม่ไม่ไม่ใช่วันนั้นป่ะ
ก็ไม่ใช่
ไม่ใช่กัน
<laughs>
<laughs>
เป็นอะไรที่แปลกมากเลยครับเพราะเราไม่เคยเห็นเลยในการในการเลี้ยงปูแต่ว่าคือปกติเราจะเห็นเขาเลี้ยงในบ่อเป็นบ่อไปเลยหรือมาก็จะเป็นบ่อแต่ว่า
ครับ แต่ว่าก็ใจใส่บ้าน
อ่าก็จะใส่ผ่านดึงดึงมาถึงมาเลยตัวไหนหลอกขาไปดึงอ่าบางเคยเห็นใช่ไหมบาง
อ๋อเคยเห็น ครับครับครับเคยเห็นเคยเห็น
แต่นี่เป็นนวัตกรรมการเลี้ยงแบบไม่เทมไม่ต้องใช้พื้นเทมไม่ต้องลงน้ำ
ครับ
และง่ายคือไม่ต้องกลัวไว้พลัดน้ำสำหรับคนที่กลัวน้ำเราก็สามารถเลี้ยงปนีได้นี่ถึงบางเลี้ยงมานานแล้วมาเนี่ยบาง
อ่า
ห้าหกปีหกปีอะ
เลี้ยงมาห้าปีแล้ว
ครับครับ
แสดงว่ารายได้ดี
ก็อยู่ได้นะอยู่ได้
อยู่ได้
<laughs>
ก็ก็อยากก็อยากว่าการเพิ่มมูลค่าของของอันนี้ของสินค้า
ก็เรียกเป็นอ๋อเป็นการเพิ่มมูลค่าของสินค้าเมื่อเมื่อปูดำมาตัวธรรมดาเรามาทำให้เป็นปูไข่
ครับ ครับ
ใช
ครับครับ
ซึ่งราคามันก็จะเพิ่มขึ้น
่
ครับครับ
ใช่
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็คือเราได้ข้อมูลกันมาพอสมควรในการเลี้ยงปลาเนี่ยจริงๆเราอยากจะให้อาหารด้วยนะแต่ว่ามันเป็นเวลาที่มันไม่ใช่เวลาของเขา
ครับผม
ครับครับ
ซึ่งถ้าเกิดให้ตรงแต่ไม่ใช่เวลาของเขาเนี่ยมันจะ
มันไม่ค่อยกินทำ
อ่า
วันขำมันจบมืดมืด
อ๋อมันจะกินตอนมืดๆอันนี้คือเหตุผลที่เขาให้อาหารตอนมืดใช่ไหมบัง
จบมันมืดอยู่ ครับครับ
อ๋อนี่ก็คือ
เขาเขาเขาเป็นปูชปูขี้อาย
ปูอะไร
ปูขี้อาย
<laughs> ไม่
อันนี้นี่คือเขาเรียกปูดำใช่ไหมมั้งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรื่องปูดำเนี่ยเทกระบี่เนี่ยเขาจะขึ้นชื่อเลยเรื่องปูอ่าแล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณบางมากที่ให้ข้อมูลเราตรงนี้นะครับ
ปูดำ ครับผม ครับ
สำหรับใครที่ว่าอยากจะได้ปูเนี่ยสามารถซื้อออนไลน์ได้ไหมบางหรือวันหรือเข้ามาอีมาซื้อที่นี่
คือที่บ้านเราส่วน
มาซื้อที่บ้านใช่ไหม
ครับ
มีมีส่งมีส่งไปในลาดไหมบางเนี่ย
Okay. มีมีมี
ถ้าใครที่ว่าอยากได้สมมติเขาอยากได้ปูเนี่ยเขาสามารถโทรมาบางได้ไหม
ได้ครับ
เบอร์โทรบางบอกได้ไหม
บอกได้
เบอร์โทรบอกเลยครับบาง
ศูนย์ศูนย์เก้าสาม เจ็ดเก้าสองเก้าเจ็ดแปดสอง
อ่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้นะครับแล้วเราจะขึ้นไว้ข้างใต้ไว้ให้ถึงเราจะเขียนเจอฟาร์มของมังไว้กันสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณ มังเรนมังเลยครับแต่ว่าที่จริงต้องเรียกคุณบิชาใช่ไหม <laughs> โอเคขอบคุณมากครับบังที่ให้ข้อมูลครับผมอัสสลามุอะลัยกุม
ครับครับ ครับ อะไร
ก็อย่าลืมนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันนะครับผม